ทางหลวงหมายเลข 2410 ตอนควบคุม 0100 ตอนบ้านเหล่า ดอนกอย ระหว่างกม. 0+000 ถึงกม. 23+173 ระยะทาง 23.173 กิโลเมตร เป็นเส้นทางคมนาคม จากตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง ไปยังตำบลดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์ ผ่านมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานี ทางหลวงหมายเลข 2410 ตอนควบคุม 0100 อยู่ในความรับผิดชอบของหมวดการทางเพน สำนักงานบำรุงทางอุดรธานีที่ 2 สำนักทางหลวงที่ 5 ขอนแก่น สภาพทางโดยทั่วไป เป็นผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตขนาด 2 ช่องจราจร ผิวทางกว้างช่องละ 3.50 เมตร ไหล่ทางกว้าง 1 เมตร เขตทางกว้าง 5-20 เมตร เป็นช่วงๆ ปริมาณการจราจร 5,772 คันต่อวัน รถบรรทุก 143 คันต่อวัน สภาพพื้นที่ข้างทาง เป็นทุ่งนาสลับแหล่งชุมชนและหมู่บ้าน การดำเนินการ หมวดการทางเพน และสำนักงานบำรุงทางอุดรธานีที่ 2 ได้ดำเนินการบำรุงรักษาทางหลวง โดยคำนึงถึงความสะอาด มีการแก้ไขปรับปรุงตามความเหมาะสม รวมถึงการบริการสาธารณะ เพื่อทางหลวงคงสภาพ ใช้งานได้ดี อำนวยความสะดวก และปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทาง ผลการดำเนินการ ปัจจุบันทางหลวงหมายเลข 2410 ผิวทางอยู่ในสภาพดี มีการซ่อมบำรุงตามหลักวิศวกรรมอย่างสม่ำเสมอ สองข้างทางได้รับการดูแลให้สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบ อุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย อยู่ในสภาพดีมีประสิทธิภาพ พร้อมบริการประชาชนที่สัญจรไปมาให้ได้รับความสะดวก และปลอดภัยตลอดเส้นทาง